มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า <laughs> อย่า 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 อย่าทำของแม่ อย่า มาเด้อค่ะ มากินผัดกะเพรานำอาเหมียวเด้อค่ะ ผัดกะเพรากับอันนี้เด้อค่ะเด้อ เหมียวแกกินไม่ได้หรอก มันเผ็ด ลูกมันเผ็ด มาเด้อค่ะพี่น้อง มาเด้อ แกค่ำก่อน พี่น้องมาเด้อ มาเด้อค่ะ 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 กะเพราเจ กะเพราเจ กับทอดไข่ กับไอ้ลวกบักน้ำ บักน้ำเขาเอิ้นหยังล่ะพี่น้อง น้ำเต้าบ่ มาเด้อค่ะ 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 โอ้ย พี่น้อง เฮ็ดคลิปแบบตั้งอกตั้งใจ ใส่อกใส่ใจ บ่ได้ตังค์ บัดทำงานบ่ได้ตั้งอกตั้งใจ กลับได้ตังค์ พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง ในห้องนี้มีผู้หญิง มีข้อยผู้เดียวนอกนั้นมีแต่ผู้ชายเด้อ นี่ยามกินข้าวนอนเว็นน่ะ กินแล้วก็ได้พี่น้อง สิ่งที่เราคาดหวังบ่มีหวังนะ คาดหวังกับเฮ็ดคลิป ว่าสิได้ตังค์ คาดหวัง ตั้งใจบ่ได้ตังค์ บ่ตั้งใจเฮ็ดงาน บ่อยากเฮ็ดงาน บ่มุ่ง บ่หวัง บ่คิด บ่ฝัน ผัดทำงานผัดได้ตังค์กว่าค่ะ สิ่งที่คาดหวังกลับบ่ได้ตังค์ เฮ็ดยูทูบ เฮ็ดคลิป เฮ็ดเรีล เฮ็ดหยังบ่ได้ตังค์ แต่สิ่งที่บ่คาดหวัง บ่หวังมาเฮ็ดงานผัดได้ตังค์ ตัง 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 อย่าไปหวัง อย่าไปคิด อย่าไปหวัง เอ้ย เมื่อกี้ฝนตก พึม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  พอนั้นแดดออก ฝนตก ตกแล้วค่ำแล้ว ทุ่มหนึ่งแล้ว สิทุ่มแล้ว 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 ค่ะ ยังว่า ค่ะ ยังว่า บางนึงว่าจะถ่ายงามๆ ฝนก็ตกเพิ่น สวัสดีจ้า สำบายดีค่ะ โชคดีจ้า สุขี สุขี ฟ้าติงโทฟ้าก็ฮ้อง ฝนก็จะตก พี่น้อง เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็แดดออก เดี๋ยวก็โน่นนั่นนี่ พี่น้องเอ้ย ไม่มีอะไรแน่นอน ไม่รู้จะถ่ายอะไร พี่น้องเอ้ย สวยๆ จ้า สวัสดีพี่น้องแดดเปรี้ยงๆ ฟ้าก็สวยอย่างงามเลยจ้า ยายบัวเงินมาขายความแก่ 65 หรือ 56 ยกยกย่อนย่อน มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ข่อยก็บ่รู้ว่าจะพาพวกเจ้าเฮ็ดหยัง มันจังสิดัง มันจังสิได้ตังค์นำเขา มีแต่หน่อหมกเด้อพี่น้อง ก็ว่าจะเอาไปแกงอยู่ แกงหน่ออ้อย แต่ว่าบ่ทันได้มีเวลาดอกพี่น้องจ้า ยังได้มีเวลาเลยจ้า ยังไม่มีเวลาจะทำอ้อยเลยค่ะ อ้อยขาวเราจะทน เราจะบ่ล้มง่ายคืออ้อยแดง อ้อยแดงเราจ่อย เราสูง อันนี้เราอวบ เราอัน เราเตี้ย เราก็เลยบ่ล้มง่ายพี่น้อง อ้อยแดงล้มหมดแล้วพี่น้อง เห็นข่อยบ่ เห็นข่อยบ่ค่ะ ข่อยบ่พัฒนานำเขาก็เลยบ่ดัง สมบัติอีแม่ให้มาแค่นี้แหละค่ะ ให้หูให้ตา ให้อย่างละนิดละหน่อย พอได้ทำมาหากินนำเขาค่ะ จ้า ผักขะแยงมันก็ตำทางเขาว่าซั่น ขะแยงเขาจะเขาก็มาตัด แต่ว่ามันตันทางเขาว่าซั่นพี่น้อง คนแบบไหน ปัดโทเราคือมาสูงแต่คุณหอย คุณหอยสังเราคือมาสูงแต่พี่น้องมันดู คุณหอยสัง อุตส่าห์ทำงานก็เพื่อน้อง ขายเช่าที่อยู่ไต้หวันแพงแพงเด้พี่น้อง หม่องใดบ่แพงน้ำมันก็ท่วมขนาดอันจังซี่ บางทีจังซี่ก็ยังอันนั้นอยู่พี่น้อง ผักขะแยงกำลังงามพี่น้องจ้า ขะแยง ไม่ใช่ขะแยง อันผักอิหยังก็ เนี่ย ซุมนี้เราจะล้มง่ายเนี่ย ซุมอ้อยสิ เราจะล้มง่ายเพราะว่าเรายาว เพราะว่าเอิ้นหยังเขาเอิ้น อ้อยมันคนละพันธุ์กันพี่น้อง หลายพันธุ์ หลายพันธุ์อยู่ค่ะ อยู่หกหลายฮ้อนพี่น้องฮ้อน แกะกาบมันออกเรื่อยๆพี่น้องจ๋า จักสิคุยเรื่องหยังดอกค่ะ ให้มันได้สักสาม เอาไปลงคลิปเรื่องไหนเลย ได้ตังค์ได้นอนก็คือเก่าแล้วพี่น้อง เอาตามความถนัด เอาคน บางคนก็ว่าได้ตังค์ บางคนก็ว่าได้นอนนะ เอาแต่ความสะดวกสบายนะพี่น้อง กดหลายเกินหลายก็เมื่อยหลาย อ่ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ มาหลอก ฝนตกมามันบ่งามนี่พี่น้อง บัดนี้มันงอมันแง่งไปแล้วเด้อพี่น้อง มดก็ขึ้น มันอ้อยมันหวานเนาะ ฝนจะตกอ้อยก็หวาน มดก็ขึ้นนะ จ่มให้ฟังแค่นี้แหละพี่น้อง พุ่นน่ะ หอยสังเราขึ้นมาปีน ทั้งขี่บนน่ะ ขี่ทั้งอากาศเลยมัน หอยสังเราเก่งนี่ เราขี่บนอากาศนี่พี่น้อง บ่มีมือกล้อง บ่มีหยังคือเขาดอกพี่น้อง มีหยังกะทุกข์อันนั้นล่ะ บ่มีแล้วก็บ่ทุกข์พี่น้อง มีลูกกะทุกข์ก็มี เอ้า ฮอดสิกะเกียม บัดนี้มาลีฝนตกเราไปไสบ่ได้บ่ฮึ กำลังจะปัตนากำลังจะปะฝุ่น เฮาบ่มีลาพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาหญ้าท่วมคอ เจ้าที่ก็มาไล่บ่เซา อันนี้ก็ไม่ได้ อันนั้นก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ได้ ทำเกือบตายก็ยังว่าไม่ดีอยู่ โอ้ยเนาะค่ะ จะจ่มให้ฟังเลยค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ยายบัวเงินมาจ่มให้พวกเจ้าฟัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ 3 นาทีแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ